สวัสดีค่ะ สมร ชาแนลข่าวใหญ่ข่าวด่วนแม่ออฟจะทำอะไรตอนนี้นะคะ แม่ออฟบอกว่าแม่ออฟจะออกรถ
เกียร์ออโต้
แม่จะออกรถใช่ไหม
ก็ดูเฉยๆ
แม่
โอ้ย
เก็บตังค์ก่อนแล้วค่อยซื้อ
ล้อแม็กสวย
แม่จะออกรุ่น
รถในฝัน
มากเลย
นี้ไม่ใช่เหรอ
ของแม่แม่ลองเข้าไปใกล้รถเร็วจับแล้วเผื่อจะได้แล้ว
แม่ อุ้ย
จับ
วันนี้นะแม่วัน
อันนี้เขาเรียกว่า
โอ้
นี้นะคะ
สีบอล
ข่าวใหญ่ข่าวด่วน
อุ้ยเขาโบแดงออกแล้วแม่
รถในฝันของแม่ออฟนะคะ
สีขาวมุก
ขาวมุก
โอ
ขาวมุก้
สวยมากสวยมาก
โอ้มีสติกเกอร์วัยรุ่นด้วยแม่ลองนั่งดูสิ
โอ้ นี่นะคะ FC
โอ้แม่ลองนั่งดู
โอ้
โอ
โห้
สวย
รู้หรอ
โอ
แม่
้
ลองนั่งดูเร็วๆ
เบาะหนังสีโอนติน้เหรอ
โอ แม่ลองพาไปนั่งแม่จะเป็นเจ้าของ
เร็วๆเร็วๆนั่งดู แม่นั่งหน่อยเร็วๆ
อยากได้ทำไมจะไม่อยากได้
ก็แม่จะเอาไง
สวยมากเลยหรูมาก
นี่นะคะแม่จะเอานะคะเพราะว่าแม่ชอบแม่ฝันมานานแล้วนะคะ
แม่ออฟจองไว้แม่ออฟจองแล้ว
เร็วๆเร็วๆเดี๋ยวลุง
เครื่องในกว้างเนาะ
กว้างมาก
กว้างมากสวยด้วย
เร็วๆแม่นั่งดูก่อนเข้าไป
ออโต้เกียร์ออโต้
ล้ออะไรเสือ
เกียร์ออโต้ขับ
ลองก็
ล้ออะไร
ง่าย
เดี๋ยวฝัน
แม่
ล้ออะไรล้ออะไร
นั่งก่อนนั่ง
ล้อแม็ก
ล้อแม็ก
จับดูเร็วๆเขาไม่ว่าโอ้
โอ้ยบางคนจะนั่งเขาสิว่า
นั่งปุ๊บจะได้เป็นเจ้าของเลยเด้
ย โอ้
โอ้โห
ยมัด โอ้
โอ
ย้
จะได้เป็นเจ้าของนะเนี่ย
โอ้ยจ้า
โอ้มีกระเป๋าด้วยนะตรงนี้นะ
วันนี้แหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่านั่งนาน
วันนี้4 โมง
โอ
กล้องมี
้
โอ้สวยมากเดี๋ยวหาตังก่อน
โอ้โห
หาตังก่อน
4 โมงไง
ฮะ
โอ้ย
4 โมงโอ้ก็เปล่า
นี่ไงผู้จัดการฝ่ายขายหรือเปล่าคะ
เอานะคะคันนี้เนาะ
นี่ไงแม่ผู้จัดการฝ่ายขายอยู่ตรงนี้ค่ะ
ถามราคาเลยครับ
โอ้ถามราคาได้แม่ถามราคาก่อนดูราคา
ถามราคาเดี๋ยวดูราคาถามราคาด้วยแม่
มาดู
เอาราคาให้แม่ดูหน่อยขอทราบราคาคร่าวๆหน่อยค่ะ
ราคาคร่าวๆ
มา
ที่ 699,000 นะคะ
โอ้โห
699,000
ราคาไม่แพง
แม่สำหรับแม่ไม่แพง
699,000ราคาไม่แพง
แม่ไม่แพง600,000ไม่แพง
เลย แม่
แพง
ไม่
สำหรับแม่
เนี่ย
แพง
ไม่แพงนะคะ
แตกเลย
ยังไม่ถึงล้านยังไม่ถึงล้าน
ยังไม่ถึงล้าน
กล้องรอบคัน option ดีนะคะ
ครับ
โอ้กล้องรอบคัน
อ๋อ โอ้
ขับง่ายใช่ไหม
ดู
นุ่มนิ่ม
ล้อแม็กด้วย
มันจะขับง่ายกล้องรอบ
ดูสีก็งามนะ
นี่เขาให้ดูด้วยว้าวมีผู้ชายเต็มคันรถเลย
คัน
อ๋อ
ป้า
เดี๋ยวจะไปดูฝันแล้วก็พรุ่งนี้จะมาออกเลย
เดี๋ยว ขอดูแบบเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะสมุดคู่มือเนาะ
โอ้แม่
เออ
นะฮะโบชัว
โบ
อันนี้เอา
โบ
ชัวโบชัว
ไปดูได้ไหมคะ
ช่วยแม่เอาไปได้
โบชัว
โอ
แม่เอาไปนอนฝันก่อนก็ได้
้ มันหลายสีนะสีดำก็มี
สีนี้แหละสวยแม่
โอ้แม่เอาโชว์ก่อนแม่ชอบสีไหน
แล้วว่าสีขาวงาม
จ้าแม่ชอบสีขาวเนาะ
อ๋อแม่ชอบอันนี้ นี่นะคะนี่บอกราคาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
บิ๊กสะพายแล้ว
อันนี้มันเป็นโตโยต้าสาขาที่ไหน
เรา เข้ามารอบแรกเราเห็นแล้ว
สาขาพังโคนค่ะ
ที่ไหนนะ
สาขาพังโคนค่ะ
โตโยต้าพังโคน
โอ
เบอร์โทรอะไรครั้บผม
แม่อยู่พังโคนเอง
ฝากเซลล์ก็ได้เนาะค่ะ
ครับได้เลย
จ้า
0946964079 ค่ะเซลล์ออย
ครับ
แม่วันนี้จะออกเลยนะ
อ๋อ
พรุ่งนี้ล่ะ
เผื่อได้รางวัลที่หนึ่งนะแม่นะ
ก็จะมาเลย
จัดเลยนะแม่นะ
พรุ่งนี้ไปพังโคนเลยนะแม่
ถ้าวันนี้ออก
เย็นนี้โทรหาเซลเลย
อยู่ โทรหาเซลเลยนะแม่
เซลเลยนะแม่นะวันนี้
เอาใจจริงชอบสีอะไรเอาใจจริงๆ
สีนี้เลย
เขา
สีขาว
สีนี้
ชอบอัน
มุกเลย
สีขาวเลย
นี้เลยนะคะ
อ่ะแม่โพสตรงรถ
เพราะว่าได้หลายสีแล้ว
โพสหน่อย
หน่อยแม่โพสตรงรถหน่อย
โพสไหนตรงไหน
โพส
โพสตรงรถนั่นแหละ
แอ ปหน่อยแม่เอาอ่ะ
อ่ะแม่เหมือนแบบยืนแบบ
ยังไงล่ะ
ทำไง
แบบโพสอ่ะ
เอาแบบนี้ด้วยไหม
นั่นแหละ โอ้รถในฝันของแม่ออฟนะคะ
โอ้โหมั่นใจเลยโอ้โห
สวยมาก FC
ว่าแม่ออฟจะซื้อรถแน่นอนเลย
ขอให้แม่ออฟได้ดังใจฝันนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะสาธุ
FC เนาะ นะคะจ้ะ โอ้ยขนลุกเลยตื่นเต้นด้วยนะคะจ้ะ
ได้ลูกโอ้โหได้นั่งแล้วด้วยนะแม่
เหมือนกับได้รับจริงๆเลยนะเนี่ย
โอ้โห
มีกล้องมีกล้อง
นี่นะคะ
เนาะ
ก็เมื่อกี้เรามาเมื่อกี้เห็นผูกโบสีแดงเรายังชอบเลยนะคะเมื่อกี้นะคะแม่เรามาเขา
ยอดเลยนะ FC
เอาโบออกแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวยงามรถในฝันของแม่ออฟ
เดี๋ยวเราก็ติดไม้ได้ให้เขาไปส่งถึงบ้านไร่เลย
อ๋อเดี๋ยวติดให้ใหม่เดี๋ยวไปส่งถึงบ้านไร่ใช่ไหม
ตอนนี้เขาไปส่งแล้วเขาก็ติดโบอยู่แล้วก็คือ
แล้วพ่อนิ่มจะว่ายังไง
นี่ไงลุงนี่ไงลุง
พ่อนิ่มอยู่นู่น
พ่อ
นี่ มาดูแม่ออฟ
เร็วแม่ดูรถอยู่
มาแล้วแม่ออฟเขาดูรถแล้ว
แม่มาดูรถ จะซื้อรถนี้
เนี่ย มาดูรถให้แม่หน่อยนี่
เร็ว พ่อเร็วเร็ว
เร็วๆพ่อ
แม่ชอบรถนี้แล้วอ่ะพ่อจะว่ายังไง
แม่ชอบแล้วนะมาดู
ไม่แกไม่ได้ทำคอนเทนต์แกจะซื้อจริง
แม่ชอบ
ราคาอยู่ที่ 609,000
แม่ชอบมากเลย
ไม่ถึง700,000
เนี่ย
ฮะ 600,000
สิ้น
เบนซินค่ะแม่โอ้
เปลืองน้ำมันจนสิ้นนี่ล่ะ
บ่เปลือง คันนี้แม่มันเติมน้ำบ่ได้เด้อ
พ่อจะว่ายังไงถ้าแม่ชอบคันนี้ เนี่ยแม่ชอบคันนี้นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาเลยถ้าถูกลอตเตอรี่น่ะ
ไปหัดขับก่อน
โอ้
คุณลุง
เขาบอกว่าไปหัดขับก่อน
แม่ออฟไปดูรถ เนี่ยรถคันเนี้ย
ได้แต่ดูนั่นแหละ
ราคา 600,000
พี่แอนจะเอาเหรอ
ไม่แม่ออฟ
แม่ออฟจะเอา
แอนนั่นแหละจะเอาน่ะ
ครับกันยังบ่เป็น
โอ้ยเอาไปก่อนอยู่หน้า
มันเป็นเกียร์ออโต้
ไม่เมื่อกี้ลงไปนั่งแล้ว
ก็ได้
แม่นั่งแล้วเมื่อกี้
นี่ไง
ไปนั่งขับแล้วเมื่อกี้
น่ะเกียร์ออโต้
ได้บูชัวมา
เอาเรื่อง
ได้ก็แม่จะเอา
นี่ไงเนี่ยแม่แกจะเอาจริง
ซื้อแล้วนี่กระดาษนี่แหละนี่
ผ่อนเดือนเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้ถามไหน
เฮ้ย แม่จะซื้อสดเหรอ
ดูลุงมอง
เอาที่ไหนมาซื้อสด
นี่เอาที่ไหนมาซื้อสด
เอาไปฝันก่อนเผื่อตอนเย็นจะถูกลอตเตอรี่
แม่
ร้อน
วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยเอาก็16
ฮะ จะออกแล้ว
ก็เดี๋ยวมันจะออกแล้วน่ะนี่
นี่จะออกแล้วเนี่ย
เขารู้อยู่นะลอตเตอรี่3
จะออกแล้วไง
ใบน่ะ
นั่นเห็นบ่ล่ะ
แน่เห็นไหมคืนนี้ได้ออกได้
ไม่ แอดเฟื่อง
พรุ่งนี้ได้ไปซื้อ
ถ้าวันนี้แม่ออฟตั๋วลอตเตอรี่3ใบ
คือบางทีพวกเรามาเป็นทีมแบบนี้ไง
จะโทรหาเซลล์ทันที
เวลาเราทำงานเสร็จกินข้าว
ใช่
จุดนัดพบที่เหมาะที่สุดคือปั๊มน้ำมัน
อ่า
หรือไม่ก็ร้านอาหารใหญ่ๆแบบมีห้องน้ำสะดวกหน่อย
อ่า
อันนี้พากันหิวตั้งเราในระหว่างทาง ปัจจัยผู้โดยสารไม่ได้ ผู้โดยสารบอกร้านรัก รักอิสะก๋วยเตี๋ยว
คุณลุงบอกคุณลุงตอนนี้คุณลุงหิวข้าวแล้ว
นี่ไงแต่ได้แค่
มาไม่มีใครกินค่อยก็อดอีกแล้วค่อยก็
อ้าว
รอกินทีเดียวเย็นเลย
ลุงแกบอกไม่มีใครเข้าไปกิน KFC บอก ทุกคนบอกว่า
โอ้ลุงเยอะเขาไม่มีทางเดี๋ยวพาไปกิน
อิ่มแล้ว
ลุงอุตส่าห์จะพาไปกินนะไม่มีใครเข้า
คือที่ปั๊มเนี่ยมันจะมี KFC ร้านใหญ่ไง มันนั่งได้เยอะ นี่นะ
นี่คุณลุงพาเดี๋ยวพาไปแต่ลุงเขาถึง
โต๊ะยาวนั่งได้เยอะ
ไม่มีใครเข้าไปนั่งกับลุงลุงก็เลยหิ้วออกมานะ
คุณลุงเดินเข้า KFC อ่ะไม่มีใครตามเลย
นี่ลุงต้องหิ้วออกมานะพี่
มันก็ไม่ได้แพงเด้ KFC มันชุด
ใช่ มันเป็นชุดหนึ่งกินได้หลายคน
9 9ก็มี 79
แฮปปี้ก็ refill
ใช่
โอ้ย
ได้
เติมได้ตลอด
เป๊ปซี่เติมได้ตลอด
ใช่ กินหมดก็ไปเติมได้
อันนี้นะเขาถามว่าเอาแบบซี่ไหมไม่บ้านแม่ก็มีแม่บอก
เดี๋ยวนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ
หนูไปซื้ออันนี้ล่ะ
มัน
FC
เอาแถมด้วยเหรออันนี้ก็
refill เขาแถมค่ะ
ไม่เคยซื้อจะเทือเสือ
กินหมดแล้วก็กินอีกนะคะ
มานั่งกินในร้านนะเติมได้ตลอด
ถ้ากินในร้านน่ะแม่กินได้
ขอให้ ได้ดังใจฝันเนาะนะ
สาธุค่
ตลอด
คะจ้าสวัสดี
ะ
เป็นร้านบุฟเฟ่ต์
ค่ะ
โอ้ดีใจกับแม่ด้วยนะ
เออวันนี้กี่โมงยังนี่
ฮะ
ไม่เคย
บ่าย 3
แล้วพอมีแถมอันนี้มาด้วยก็อันนี้ก็แถมอยู่
บ่าย 3
ไป ไอ้นี่มา
มาจากจำปาดง
สวัสดีค่ะ
ลุงพล
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
นั่น
เหรอคะ
ไปแนะนำ
อ๋อ คุณลุงเขาทำสวนดอกไม้ข้างในอ๋อสีแดง
โอ้ดอกคอสมอสข้างหลัง
โอ้มองไปสวยเลย
ของเรายิ่งสวยยิ่งเรือทุ่งนาน่ะ โอ้แม่ดูไว้คือเป็นแนวทาง
อืม
ไม่ได้ถามเขาเลย
ราคาจริง 690,000
600,000
99,000
690,000
อะไร
เกียร์ออโต้
เออ
ไหน
ยัง
690,000เท่าไหร่700,000อันนั้นน่ะ
อันนี้ทางโตโยต้าเหรอ
มัน690,000แล้วนะขาดอีกหมื่นเดียวนะ700,000แล้ว
เออ
700,000แล้ว800,000พวกเราถูกแล้วได้
สี อะไรนะบอกมันสีสวยนะ
สีขาวมุก
เบาะสวยนะสีน้ำตาลอ่ะ
บอสีน้ำตาล
สวยมาก
ซื้อดิ
โอ้ยจะเบิ่งซื้อๆให้ละลุงเอ้
ให้ยายวิ่งเงินก่อน
สีแดงไปเลย
ยเขาจะได้คลิปแล้วไปหาคลิปเพื่อเขาหันละ
อันเก่าก็ยังเลยนี่เลยลูก
เอามาเทิร์นเลยเจ้า
เออเอามาเทิร์นดิ
เขาสิตีให้สักพันน่ะนะ หมื่นไม่ถึงหรอก
โอ้ยอย่าไปหามารถเล่าหลายแม่
เอาไว้ใช้เลยอันนั้นนะยามันตีราคา ถ้าเป็นรถของเก่าแล้วนะเขาจะตีให้ต่ำสุด
นิสสันยี่ห้อรุ่นอะไรนีโอป่ะ
ไม่รู้
หรือซันนี่
ซันนี่ใช่นิสสัน
ของเจ้าน่ะ ซันนี่หรือนีโอนี่แหละ
สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
นิสสันโยรุ่นมันน่ะ
ขอบคุณค่ะ
นิสสันซันนี่นีโอหรืออะไรเนี่ยของเจ้าน่ะ